เหตุผลที่เขาดีไซน์ให้หลังเป็นหลังทะลุนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอารองเท้าใส่นะฮะ แล้วก็มากั้นห้องหรือว่าเป็นกำแพงที่อยู่ตรงกลางห้องนะครับ What's up ดีเฮาสวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล่องเก็บรองเท้า sneaker นะครับจากทางแบรนด์ Kick Fresh นะครับกับรุ่น Fresh BoxX นะครับที่ collaboration นะครับกับร้าน SLUM LTD นะครับนี่เลยนะฮะกล่องเก็บรองเท้าอยู่กับผมแล้วนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะไปดูรายละเอียด detail นะครับกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ติดตามไว้ก่อนเลยนะครับถ้าทุกคนทำแล้วขอบคุณมากแล้วเราไปเริ่มดูรีวิววันนี้กันเลยครับ let's go กล่องเก็บรองเท้า Kick Fresh SLUM LTD นะครับรุ่นนี้ดีไซน์ไม่เหมือนกล่องรองเท้าทั่วไปเลยนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตามตลาดนะครับใสๆขาวๆดำๆอันนี้มีลวดลายนะครับเรามาดู packaging กันนะครับ packaging นี่คือแบบ สวยงามมากๆครับนี่ครับกล่องของมันเนี่ยซื้อไปเนี่ยข้างในมีของใช่ไหมต่อเสร็จเนี่ยสามารถเรียงกันเก็บของต่อหรือว่าวางประดับเป็น background ในห้องได้เลยนะครับนี่ครับตัวนี้คือเอกลักษณ์เด่นของทาง SLUM LTD นะครับก็คือ Arab Multi Camo นะครับนี่สีสันสดใสสวยงามครับนี่ฮะ ข้างหลังตรงนี้นะครับก็จะมีวิธีการประกอบกล่องเก็บรองเท้านะครับง่ายๆเลยครับวันนี้เราจะมาประกอบให้เพื่อนๆดูกันหนึ่งอันแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ประกอบมาแล้วทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเดี๋ยวมาต่อให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งอันแล้วกันเนาะ นี่เป็นไง มาแล้วนะครับอยู่ในซองกันกระแทกครับอย่างดีครับ แพ็คอย่างดีเลยแบบนี้เลยครับปลอดภัยนะกล่องนี้เก็บไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งทิ้งเนาะสวยกล่องตัวนี้นะครับประกอบไม่ยากนะเพราะว่ามันมี อยู่แค่หกชิ้นส่วนเท่านั้นครับและแต่ละชิ้นส่วนมันก็มีอ่าเป็นด้านใดด้านหนึ่งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีทางพลาดแน่นอนเริ่มแรกนะครับเราต้องแยกออกมาก่อนว่าอันไหนคืออยู่บนฐานอันไหนคืออยู่บนฝาเนาะอันนี้เป็นฐานนะครับฐานเราก็จะไว้ข้างล่างอย่างนี้นะครับ อืมส่วนอันนี้ฝานะครับเรามาปิดตอนจบละกันนะครับชิ้นเล็กสองชิ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านข้างเนาะมันจะเป็นด้านข้างแบบนี้นะครับชิ้นใส่นะครับจะเป็นแผ่นข้างหลังนะครับตัวนี้ดีไซน์ให้เป็นหลังทะลุนะครับเห็นไหมครับเป็นสีใสนะครับแล้วก็มีลวดลายเส้นของ Arab Multi-Camo อยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับวิธีการประกอบก็คือเข้าช่องแบบนี้เลยครับนี่ผมประกอบแบบ ลอยตัวเลยไม่ต้องมีโต๊ะ มันประกอบง่ายจริงๆเนี่ยพอได้ตัวแบบนี้ใช่ไหมตัวกำแพงแล้วก็ใส่ลงไปตามช่องของมันคือถ้าผมประกอบได้ทุกคนก็ต้องประกอบได้แน่นอนครับอย่างนี้เนาะพอเราได้กำแพงทั้งสามด้านแล้วเราก็จะมาใส่ฝานี้นะฮะ เป็นหลังคา มันทุกอย่างมันมีการออกแบบให้ลงร่องอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆไม่มีทางพลาดแน่นอน เหลือแค่ฝาหน้านะครับ ฝาหน้าก็จะซีลแบบนี้มาเลยมีพลาสติกเพราะว่ามันเป็นพลาสติกใสนะครับซีลไร้กระจกเลยก็อย่างนี้เลยครับใส่กิ้ง <laughs> ก็มีสกรีนตรงนี้นะครับว่า Fresh Box ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี โลโก้ Slum LTD ตรงนี้นะครับ วิธีใส่ก็ใส่แบบนี้เลยครับ กดทั้งสี่ด้านเท่ากันนะครับ แบบนี้ เวลาเปิดก็เปิดแบบนี้นะครับ เป็นฝาเปิดแบบเปิดหน้า แค่นี้เองเสร็จแล้ว เร็วมากๆ ฝาปิดมีระบบเป็นแม่เหล็กนะครับ มีตรงนี้สองจุดเนาะ ก็เวลาปิดมันก็จะดังแปะนะครับ ยกมาให้ดูนะครับ ทุกด้านเลยนะครับ นี่แบบนี้ด้านข้างแบบนี้นะครับ เป็นอาหรับ multi camo เนาะแบบนี้ครับด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังนะครับ อย่างที่บอกเป็นดีไซน์เป็นสายทะลุนะครับ เหตุผลที่เขาดีไซน์ให้หลังเป็นหลังทะลุนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอารองเท้าใส่นะฮะแล้วก็มีคนที่ใช้งานไอตัวกล่องเก็บรองเท้าเนี่ยเป็นการแบบมากั้นห้องหรือว่าเป็นกำแพงที่อยู่ตรงกลางห้องนะครับ นี่ฮะ เมื่อเราหันหลังให้ใช่ไหมมันก็ยังจะเห็นรองเท้า ของเราอยู่ด้านนี้นะครับทำให้ห้องเนี่ยเวลาเรากั้นขึ้นมาเนี่ยมันยังแบบโปร่งเนาะมันไม่สามารถมองทะลุหากันได้นะครับ นี่คือแบบว่าจุดเด่นของตัวหลังทะลุแบบนี้เลยครับ สวยงามมากๆเนาะ dimension นะครับของตัวกล่องรองเท้า Fresh BoxX นะครับกว้าง สามสิบหก เซนลึก ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับสูงอยู่ที่ ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะครับลองไปวัดดูเนาะแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นโชว์แบบหันข้างนะครับทำให้รองเท้าเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหันหน้าเข้าแบบนี้นะครับบางทีมันไม่สวยงามเนาะเราสามารถใส่รองเท้าข้อสูงหรือว่ารองเท้าข้อปกตินะครับสูงได้ถึง สิบสาม ยู เอส เลยนะครับสูงมากๆนะครับเราสามารถประยุกต์ใช้ได้ครับไม่จำเป็นต้องเก็บกล่องแบบว่าใส่รองเท้าอย่างเดียวเราอาจจะมีเสื้อผ้า หรือว่ามีของเล่นกระจุกกระจิกนะครับมาใส่เป็น display โชว์ได้เหมือนกันนะครับเรื่องของราคานะครับตัวนี้นะครับกล่องตัวนี้เนี่ย Fresh BoxX นะครับทำกับ Slum LTD Multi Camo นะครับตกกล่องละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อไปเลยนะครับชุดละหกกล่องนะครับอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมรายละเอียดนะครับช่องทางสั่งซื้อนะครับผมแปะไว้ที่ใต้ช่อง description เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะครับผมบอกเลยว่ารองเท้าเนี่ยต้องใส่กล่องหันข้างเท่านั้นครับแล้วก็ด้วยความที่กล่องมันแบบ เนี่ยฮะโคตรสวยเลยด้านข้างเป็น camo แบบนี้แล้วด้านหลังก็สามารถอย่างที่บอก กั้นห้องได้เนี่ยฮะกั้นห้องได้เราสามารถซ้อนได้เยอะมากเพราะว่าโครงสร้างของ กล่องเนี่ยแข็งแรงมากๆนะครับหันหลังก็สามารถเอาไปทำเป็นกล่องกั้นห้องได้นะครับโอ้โหจบจริงๆเลยตัวนี้นะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Kick Fresh นะครับที่ส่งกล่อง Fresh BoxX x SLUM LTD มาให้ช่อง KER WU ได้รีวิวนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปซื้อกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่องนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.